ผนวกกับเฟสแรกคนที่ไม่มีที่อยู่มันก็คือ
คุณฟุกอย่างเงี้ยผมบอกเลยคุณฟุกเป็น
เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผม ถ้าไม่อยากจะเน็ตกากมีอาการช้ากระตุกนะครับผมแนะนำเป็น AIS Fiber เลยนะครับผมเน็ตบ้านที่ดีที่สุดแรงไม่หยุดสุดในจักรวาลด้วยรางวัลการันตีจากองก้า Speedtest ปี 2020 แล้วบอกเลยว่าสายไฟเบอร์ของเขาเนี่ยมาเพียวตั้งแต่ต้นทางยันโมเด็มในบ้านหรือถ้าติดปัญหารถชนเสาไฟหรือรถไฟชนเครื่องบินเราก็พร้อมแก้ไขปัญหาให้ท่านภายใน 24 ชั่วโมงข่าวนี้บอกเลยไม่ว่าจะ work from home เรียนออนไลน์ดูหนังฟังเพลงหรือจะเล่นแต่เกมแบบกูก็ไม่มีสะดุดลิงก์อยู่ข้างล่างเลย AIS Fiber
เลลอเลโลย
โหวตเจมโหวตเจม โหวตเลยนะไม่ต้องคิดโหวตเจม
ศาสตร์แบบไม่แตก
ไม่แตก
เสียงใครผมดูไม่ทัน
เสียงคุณฟุกเนี่ย
หรอ
ไม่ใช่
คุณฟุกจะโน้มตัวมาคุยไมค์สองเนี่ย
เฮ้ยของจริงว่ะ เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้นะ ตรงนั้นไฟเลยค่ะ
พวกเรารอดแล้วครับ
พวกเรารอดพวกเรารอด
ศพพี่ลี่หรือศพพี่เบิร์ดอะ
ศพพี่
รอดผมรอด
ศพพี่รอด
แล้วพี่เอฟอยู่ตรง
บอกเลยว่าการ double kill ครั้งนี้ก็แทบจะมัดตัวฆาตกรได้แล้ว
ผมรอด
ผมเจอศพพี่ลี่ศพเดียวนะห้องไฟ
โหวตเจมโหวตเจม
พี่เหรอ พี่เบิร์ดอาจจะเป็น
เดินไม่ถึง
พี่เบิร์ดอาจจะเป็นซาเล้งไปฆ่าอีกคนนึงไงแล้วแบบเปลี่ยนเมลตัวเอง
ผมอยู่มุมอร่อยคนเดียว
หนูเห็นล่าสุดหนูเห็นกายอยู่มุมอร่อย
เห็นไหมเห็นไหม
คือตอนเนี้ยผมพี่เอกแล้วก็พี่ฟุ๊กอะถึงจะไม่ได้มีสแกนครบทุกคนแต่ก็รอดละว่าเป็นคนชัวร์ๆ
ถ้า
double kill น่ะ
พี่เอฟ
ไม่ double kill ไม่ double kill
double kill พี่ผมดูชีพจร
พี่เอฟรูดการ์ด
คือมันตายพร้อมกันพี่แบบ
คือจะบอกว่า double kill ของน้องพีมันคือ
ปาเต้กับเอฟไม่มีที่อยู่อย่างนั้นเหรอ
ไม่มันสอง
มันอันนี้ไม่เอางี้เอาง่ายๆไม่ได้ที่เดียวกัน
ใช่มันไม่ใช่ที่เดียวกันแต่
อ้าว
คือศพเนี่ยคือพอมันขึ้นเส้นแดงปุ๊บพี่เต้ report เลยพี่เต้ต้องเห็นคนแถวนั้นเห็นปะ
ไฟมันดับน้องพีพี่จะมาซ่อมไฟมันอยู่ตรงประตูเลยเว้ยประตูห้องไฟจริงๆโหวตได้
ประตูหรือปูตะ
ประตูหรือเปล่า
ประตูหรือปูตะ
คือมันน่าจะเป็นการฆ่าแบบลามาปุ๊บ
แล้วแต่พี่พีเลยครับแล้วแต่พี่เลย
กดผิดหรือเปล่าค่าแล้ว report เลยหรือเปล่า
แล้วมันไม่น่าเป็นพีเอฟ
โหวตเจม
พีเอฟมาอยู่กับ
เฮ้ยไม่ต้องหลอนแล้วพี่
แล้วกายอยู่ไหนอ่ะ
จริงหรือเปล่า
ผมอยู่มุมอร่อยไงแพทยืนยันให้ผมแล้วผมยืนรออยู่คนเดียวเลยแบบว่าเจอผมกับไอ้กล่อง
เพราะว่าหนูอยู่ตรงเสากายตอนแรก
ไอ้สแกนลงอันนี้พูดจริง
แต่ว่าแต่ผมไม่เห็นแพท
โบตเอกเลยโบตเอก
ผมไม่เห็นแพทแพทเห็นสัตว์เลี้ยงกายเหรอ
ไม่แพทเห็นอยู่แล้วก็ตอนแรกที่เดินผ่านตอนที่ไปทำเสาไงเดินผ่านหน้ากายทีนึงอะกัน
ไฟดับจะไปเห็นได้ยังไงล่ะพวกเรากดเลยละกัน
แล้วใครโหวต
เอ้า
เอ้า
เป็นแพทอะ
นั่นดิกาย skip
หรือว่าเป็นกาย
เอ้า
ผมไม่ได้โหวตแพท
ตอนแรกกูกั้นใจนะว่ากูโดนแล้วอะไรเนี่ย
ไปเล่นคุกกีฬาต่อก็ได้
แล้วคนที่มีสแกนไปไหนหมดวันนี้ฮิปหายละ ไปทำ quest กัน <laughs> ฮ่าแก๊งเด็กสร้างบ้าน เฮ้ยเหมือนเอฟทำ quest นะ ข้อมูลแค่นี้ก็เพียงพอละ ตาย ไปแค่
ก่อนที่จะมีใครเอ๊ะมีคนตายเพิ่มไหม
พี่เอฟตายโอ้พี่เบิร์ดตายศพแรกป่ะ
ผมกำลังรู้สึกผิดอยู่ว่าเอ๊ะหรือแพทอาจจะเห็นผมแล้วผมเห็นแพทจริงๆแต่ผมไม่ได้มองจอหรือเปล่าแต่ผมอะไม่ตอนถ้าถามผมไม่เห็นจริงๆ
เห็นเอฟล่าสุดอยู่ขวาบนน่ะเอฟอยู่ใน med bay
ผมอยู่ห้องดาวน์โหลด
เห็นพี่กายอยู่ห้องดาวน์โหลดใช่
เต้อยู่ห้องน้ำมันเหรอ
ใช่ผมอยู่ห้องน้ำมัน
เต้เข้าท่อไปโผล่ห้องน้ำมัน
โอ้
เอฟทำ quest เจ้าลวดอ่ะ
เต้อยู่ห้องน้ำมันเหรอเนี่ย
น้องพีเห็นพี่ได้ไงน้องพี
เราเดินสวนกันหน้าห้อง weapon ไง
อ๋อแล้วใครเป็นคนแกะประตูเนี่ยใครเป็นคนแกะประตูห้องดาวน์โหลดอ่ะ
ไม่ผมไม่ได้แกะผมมาซ้ายล่าง
โอเคมาซ้ายล่างแต่ตอนแรกประตูดาวน์โหลดปิดอยู่ถูกไหมแล้วก็มีคนแกะ
ไม่รู้ผมยิง weapon อยู่แล้วผมเดินมาหน้าประตู
เพราะพี่อ่ะได้ยินเสียงแกะประตูเว้ยแต่ไม่ใช่ประตูพี่ว่าพี่ยังแกะไม่เสร็จทีนี้มันเลยน่าจะเป็นคนที่อยู่ในห้องอัพโหลดใช่แต่ว่าทีนี้พอเข้าไปไม่เห็นใคร
เต้ตรงนี้นะ เต้ได้โดด อ๋อไอห้องกลางไว้ห้องกดปุ่ม ไอหน้าตู้น้ำมาเต้ไออะไรวะไอ ตรงไฟได้โดดมาเพราะว่าพี่เปิดจอกล้องมาเจอเต็มเลยเต้
แล้วพวกเราก็แบบอยู่กัน3คนด้วย
เจมเป็นพยานให้ผม
เจอเต้วาร์ปหน้าท่อแต่พี่
มาโหวตพี่เต้
เป็นอย่างที่พี่คิดหรือเปล่าแต่ว่าพี่รู้สึกว่า
โหวตพี่เต้โหวตพี่เต้
อันนี้เราคุย
จะเป็นสิ่งที่
เราคุยไม้สีเหลืองกันนะ
จริงหรือเปล่า
เอาง่ายๆเลยใครเป็น sheriff มาพิสูจน์กับผม
ได้
พี่เจมส์กดเลข2
ใครเป็น
sheriff ตายไปแล้วหรือเปล่า
ก็เพียบยิงตัวตายออกไม่ใช่คนละเกม
คนละเกม
พี่เบิร์ดเป็นซาเล้งแน่เลยว่ะ
ผมดูบอลแล้วผม
ผนวกกับเฟสแรกคนที่ไม่มีที่อยู่ มันก็คือ
ใช่เหรอ
เอ้าแล้วถูกด้วยเอ้าแพทมึงเป็นเหรอเนี่ย
จะรู้สึกผิดก็ไม่เต็มเนี่ย
เอ้ากูนั่งรู้สึกผิดทำไมวะ
พี่เอกดูกล้องอยู่
ผิดเถอะกูไม่น่าพูดเลยว่า
พี่กดแบบรัวมากกดก็มาตึ๊ดแล้วเห็นเอ้า
คนรู้สึกผิด
ใครว้า
ใช่ไหมว่าไม่น่าพูดเลย
ไปสิ
โยโร่โยโร่
วัดดวง
โดนเบรด
ไม่งั้นมึงไม่ได้เล่น
อ้าววัดดวงไปเลยพี่เบิร์ด50-50พี่
พี่สงสัยใครพี่จัดเลย
โอ้ยสุดยอด
หมดเกม
และคูณ
sheriff
โอ้ยสุดยอด
มาตบมือดังๆทุกคนตบมือดัง คุณฟุกอย่างเงี้ยผมบอกเลยคุณฟุกเป็น คุณฟุกเป็น
ตายตอนทุบจริง
เอาจริงเหรอ
ตายจริงแล้วก็
จะเป็น sheriff หรือเปล่า
ตายตอนเริ่มด้วยแต่ว่าทีเนี้ยคนที่ยืนอยู่ตรงศพแบบเป็นพี่ฟุกแล้วผมเดินขึ้นมาเห็นแต่ทำไมพี่เบิร์ดเป็นคน report นะพี่เบิร์ดมันขึ้นมาเหมือนกันเหรอ
ตรงไหนพี่ศพตรงไหน
ศพตรงจุดเกิดเลย
จุดเกิดอ่ะ
ซึ่งคิดว่า
ก็เลย
ไม่ผมอยากรู้ว่ามันเป็นโอกาส 50-50 หรือเป็นการฆาตกรรม
ทำไมถึงฆ่ากันที่จุดเกิดเลยวะ
ที่คิดว่าไม่น่าจะเป็น sheriff เพราะถ้าสมมติว่าพี่เอกเป็น sheriff พี่เอกไม่น่าจะทุบโต๊ะ
โอเคงั้นเราเหลือ sheriff ไหม
เฮ้ยผมไม่ฉี่กลับมามีคนตายอีกแล้ว
อันแน่
แปลกๆละแปลกๆละแปลกๆละ
ฉี่บ่อยเหลือเกินทุก
ไม่ผมฉี่บ่อยจริงฉี่แบบทุกตาเลย
อ๋อเฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่
ต่อสายแบบในโรงพยาบาลไหมพี่
พี่ฟุกอะยืน AFK อยู่เว้ยแล้วก็หมั่นเคี้ยวนึกว่าจะใช้แผนนั้นก็เลยฆ่าเหมือนที่ผมเคยทำพี่ฟุกอะยืน AFK ผมว่าเป็นแน่ๆเลยก็ฆ่าแล้วก็ตายเองแบบที่พี่เอกทำเพราะว่าถ้าไม่มีใครออกตัวเป็น sheriff นั่นจะใช่
รอแล้วมีคนเป็น sheriff ไหมตอนนี้
เป็น sheriff หรือเปล่า
ผมคิดว่าถ้า sheriff ยังอยู่ sheriff อาจจะไม่อยากเผยตัวหรือเปล่าพี่
ไม่พี่ว่ากาย
ใช่พี่ไม่อยากเผยตัว
เอาอีกแล้วนะพี่เต้หลอนอะไรเนี่ย
ไม่มันต้องมีเจตนาฆ่าหรือเปล่าหรือยังไง
ผมไปเก็บโต๊ะคอมผมไปเก็บโต๊ะคอมให้พี่ก็ได้นะถ้ามันจะแบบว่าทำให้พี่หลอนขนาดนี้ พี่เป็นอะไร
พี่เอกผมเข้าใจความรู้สึกพี่ที่พี่เห็นพี่ฟุกแบบว่ายืน AFK แล้วออร่าความน่ากลัวมันออก
ไม่คือแบบจิตปรุงแต่งผมไปเยี่ยว
พี่เอกไม่คือมันคือของจริง ผมมั่นใจพี่เป็น sheriff จริงออร่าพี่ฟุกมันออกทุกคน
ไม่คือไม่เคยมีใครแบบคิดว่าพี่เป็นมิตรเลยอะ
ถ้าพูดอย่างนี้แปลว่าพี่เต้กำลังบอกว่าพี่ฟุกกับบริสุทธิ์ใช่ไหมแล้วก็พี่เอกฆ่าตัวตายซึ่งตอนนี้ sheriff อาจจะนั่งยิ้มอยู่ว่ารู้แล้วว่าพี่เต้เป็นแล้วพี่เต้พยายามบิดเบือน
เจตนาฆ่าเฉย
คิดมากนะไปหนึ่งโหวตแล้วกัน
อย่าเพิ่งคิดมากนะกายไปพักผ่อนเล่นคุกกี้รันซะ เออนั่นแหละทฤษฎีเยอะเกินไปพักผ่อนพักผ่อน
มาจากไหนเนี่ย
โหจานฟุก
ทฤษฎีเยอะทฤษฎีเยอะ
ทฤษฎีเยอะ
ไปนั่งทบทวนซะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครปิดไฟใครปิดไฟตาหายใครไปปิดไฟ เฮ้ยผมมีสแกนเฉย โปรวิชั่นนะใครเห็นผมโปรวิชั่นหมดนะนี่คือผมก็เดินอย่างนี้อยู่แล้วป่าวะ
จ้าเอตัวเองผมมีสแกนครับผมมีสแกนผมเพิ่งเห็น
ผมไม่มี
ผมมีสแกนเหมือนกัน
พี่ไม่มี
ผมมี
พี่บุ๊ค
ผมไม่มี
ได้
เอาแล้วกายตาย
อ๋ออะไรปล่อยตายเลยพี่
มีแค่2คนใช่ไหมที่มีสแกน แต่ว่าอีกคนหนึ่งอะต้องเป็น impostor แน่ๆเลย
ผมไม่มี
ก็คือเจมส์นั่นแหละ
ผมเลยละกัน
มีสแกนเปล่า
เดี๋ยวใจเย็น
แต่ผมไปสแกนกับพี่ฟุกได้
มีสแกนมีสแกน
ใครมีสแกนมานะครับมานะครับถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์นะครับถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์ได้ไม่ต้องบอกว่าพุกกันเองนะครับ
ใช้สิทธิ์ใช้เสียง
อยู่ไม่อยากรอด skip
อ้าว
What
เนี่ยกูก็ skip แบบกูไม่เห็นรอดเลย
พี่ฟุกทำ quest ข้ามเกมเหรอ
เอ็มมันโกหก
ผมก็มีสแกนแต่ผมสแกนไม่ได้
นี่ไง
แก้ไฟ
มึงเป็นคนโหวตกูเลยนะไม่ skip หรอกเอฟ
แล้วทำไมเราไม่รีบสแกนรีบไปวะเต้เรารอเฮียอะไรวะเนี่ย
ใช่แต่กายอย่าไปคิดเยอะสิ
ผมขอโทษที่ผมงงอยู่
พี่กายอะไรที่วางอยู่บนโต๊ะพี่เคลียร์ออกมันทำพี่หลอน
ไม่พี่เต้หลอนแม่งหลอนหลายเกมแล้วพี่เต้วันเนี้ย
เอาแล้วเต้เอกโดนเบ็ดเมลจริงเหรอ
ใช่พี่
โดนเบ็ดเมลจริง ผมแบบคุณฟุก AFK เอ้ยทำคอนเทนต์แน่ๆเลย ผมก็เลยปาดมันเลย
โอ้โห
โต๊ะนี่คือไม่ได้อะไรเลย
ไม่โดนฆ่า
เราจิตปรุงแต่งนะ
คือผมเข้าใจพี่เอกแต่กายก็เดี๋ยวเป็นแล้ว
ไม่ผมกำลังมองแบบ nature ของพี่เอกไงว่าปกติแกทุบเวลานี่เพราะรอบแรกที่พี่เอกฆ่าโดยพี่เอกหัวเราะไม่ใช่เหรอไอตอนนู้นเลย
โต๊ะมันก็เหมือนกัน
เปลี่ยนไปกูเปลี่ยนไปแล้ว
เอาพี่เอกเชนโกอีกแล้วอ่ะ
ได้แค่พี่ยืนเฉยๆอย่างเงี้ยคือน่ากลัวเลยเหรอพี่ไม่เข้าใจ
พี่โคตรออกเลยตัวร้ายอะพี่
โอ้ฮาคิพี่มันเด่นกระดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่เป็นคนไม่ดีอะพี่เป็น
เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นในสตรีมสดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ Twitch TV/ naklas Live ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 1จนถึง 3 ทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน